เรามาดูเนื้อหาหลักของเราในวันนี้กันดีกว่านะครับผมก็คือการใช้งาน ChatGPT ยังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ข้อแรกนะครับผมเราจะต้องกำหนดนะครับว่าให้เขาเนี่ยเป็นอะไรเป็นใครนะครับ อย่างเช่นเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ หรือว่าบุคคลดังๆนะครับ สามารถยกตัวอย่างบุคคลดังๆในอดีตได้เลยนะครับทำให้คำตอบที่ออกมาเนี่ยจะค่อนข้างแคบลงกว่าที่จะถามแบบคำถามกว้างๆออกไปนะครับ เรามาทดลองกันดูดีกว่านะครับ ว่าคำถามที่เราถามไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือเศรษฐกิจโลกปีหน้าจะเป็นอย่างไร ให้ตอบและวิเคราะห์โดยมุมมองของอดัมสมิธนะครับ บิดาแห่งวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับ แน่นอนนะครับว่าการถามคำถามตัว ChatGPT แต่ละครั้งเนี่ยคำตอบจะออกมาเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยสักครั้งเดียวนะครับ จะมีข้อแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆอาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าจะไม่เหมือนกันเลย ตัวอย่างที่สองนะครับ บอกว่าเราต้องการคำตอบแบบไหนนะครับ อย่างเช่นคำตอบแบบที่เด็กห้าขวบฟังแล้วเข้าใจง่ายนะครับคำตอบแบบที่เอ้ยเราเป็นนักเรียน ตัวอย่างเดิมเมื่อกี้นะครับ เราก็เพิ่มอธิบายในแบบให้นักเรียนฟังเข้าใจง่ายอ่าเราก็เพิ่มข้อความลงไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานเจ้า ChatGPT เนี่ยสามารถใช้งานเป็นเหมือนเหมือนแชทพูดคุยได้เลยนะครับ ผมอาจจะไม่ต้องเขียนพร้อมใหม่ทั้งหมด สมมุติว่าเราถามคำถามแรกไปแล้วว่าเศรษฐกิจโลกปีหน้าจะเป็นอย่างไร ให้ตอบและวิเคราะห์โดยมุมมองของอดัมสมิธบิดาแห่งวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับ พอเขาตอบกลับมาเสร็จปุ๊บคำถามต่อมาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ซ้ำนะ เราก็แค่ถามว่า เอ้ย ช่วยอธิบายคำตอบด้านบนเนี่ยให้นักเรียนฟังเข้าใจง่ายหน่อย มันก็จะได้คำตอบออกมาคล้ายๆกับที่เราพิมพ์ใหม่นะครับ ก็ตัวอย่างที่สามนะครับผมเขาบอกว่าการถามคำถามหรือว่าการใช้พรอมต์เนี่ยในการถามเจ้า ChatGPT เนี่ย จำเป็นต้องเอ่อเป็นคำถามที่ค่อนข้าง extreme นะครับ หรือว่าเป็นคำถามที่สุดโต่งมากๆเลยนะครับ เพื่อที่คำตอบที่ได้ออกมาเนี่ยจะค่อนข้างแคบแล้วก็ตรงประเด็น อย่างเช่นเราต้องการเขียนคอนเทนต์ ที่จะไปโพสต์ใน Facebook นะครับ เพื่อที่จะแบบทำการโฆษณาสินค้าหรือว่าบริการต่างๆของเราสำหรับเรื่องต่อไปที่เราจะทำการเรียนกันนะครับผมก็คือเรื่อง ปลั๊กอิน นะครับ แน่นอนนะครับว่าตัว ChatGPT เนี่ยมันทรงพลังของมันเองมากๆแล้วเนาะเราก็ยังมีอุปกรณ์ช่วยเหลือนะคะให้มันยิ่งทรงพลังมากขึ้นไปอีกนะครับผม นั่นก็คือ ปลั๊กอิน นั่นเองนะครับ ปลั๊กอิน เนี่ยเป็นสิ่งที่คนทั่วไปนะครับ ความที่ตัวเอ่อ ChatGPT เนี่ยมันเป็น Open Source นะครับ เป็น OpenAI เนี่ยเขาได้ทำการปล่อยตัวทึมเนี่ยออกมาให้เรารู้ให้เราสามารถดาวน์โหลดมาศึกษาได้นะทำให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถเขียนโปรแกรมเพื่อจะช่วยเหลือ ChatGPT ในการทำสิ่งที่เขาทำไม่ได้ นะครับ ข้อควรระวังในการใช้งานเจ้า ChatGPT นะครับผม แน่นอนนะฮะว่า ChatGPT เนี่ยมันเป็น Open Source เนอะ Data ทั้งหมดที่เราพิมพ์ขึ้นไปบนข้อความที่คุยกับ ChatGPT เนี่ยถูกเก็บไปประมวลผลทั้งหมดในบริษัท OpenAI เองนะครับ ซึ่งทาง OpenAI เนี่ยเขาเคลมไว้นะครับว่าข้อมูลของ User ที่ทำการคุยกับตัว ChatGPT ทั้งหมดเนี่ยจะไม่ถูกนำมาใช้งาน ไม่ถูกนำมาใช้ในการตอบคำถามนะครับ สิ่งที่เขาใช้งานอย่างเดียวคือการนำไปฝึกให้ เอ ไอ เนี่ยเก่งมากขึ้นนะครับ